สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้เราพามาดูที่ดินแปลงเล็กนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุวรรณศรแค่นิดเดียวเองนะคะห่างจากถนนสุวรรณศรเนี่ยแค่ประมาณ 120 เมตรนะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนี่นะคะ แปลงที่เราต้องการจะขายนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้ ก็คือที่ดินเนี่ยเจ้าของต้องการแบ่งขายนะคะ ในเนื้อที่ 100 ตารางวานะคะ แล้วราคาก็ดีมากๆนะคะ ราคานี้หาไม่ได้แล้ว จริงๆนะคะเนี่ยก็คือ 100 ตารางวาเจ้าของต้องการขายที่ราคา 550,000 บาท พร้อมค่าโอนภาษีเจ้าของออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของที่ดินกันนะคะ ที่ดินแปลงที่จะขายนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณศรเนี่ยถนนสุวรรณศรจะอยู่ปากซอยนะคะ ประมาณ 120 เมตรเท่านั้นเอง ไฟฟ้าประปามีครบหมดแล้วนะคะ ที่ดิน อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวเลยนี่เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลปากพลีเนี่ยเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเองนะคะเนี่ยโรงพยาบาลปากพลีก็จะเข้าไปด้านใน แล้วที่ดินที่แปลงที่ต้องการจะขายก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงเนี้ยก็คือที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ถมนะคะ มันก็เลยจะดูลึกกว่าด้านข้าง ถ้าถมเนี่ยก็ถมประมาณเมตรหนึ่งแค่เท่านั้นเองนะคะ และแปลงที่ต้องการจะขายก็คือจะอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งเจ้าของเนี่ยจะแบ่งจากโฉนดแปลงใหญ่นะคะ แปลงเดิมที่อยู่เนี่ยก็คือแบ่งขายให้ในเนื้อที่ 100 ตารางวา หน้ากว้างเนี่ยก็จะได้สักประมาณ20-25 เมตรนะคะ ก็คือถ้าท่านใดชอบเนี่ยมาดูแล้วก็มาวัดกันนะคะ 100 ตารางวาได้เท่าไหร่ก็แบ่งให้นะคะ แต่หน้ากว้างเนี่ยอาจจะประมาณ 25 เมตรนะคะ ขนานถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะเนี่ยแบ่งให้ตามถนนลาดยางแบบนี้เลย นี่นะคะ ที่ดินไม่เปี่ยวนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ ยังไม่ได้ถมเนาะแบ่งขายให้ในเนื้อที่ 100 ตารางวาในราคา 550,000 บาท ค่าโอนภาษีค่าใช้จ่ายต่างๆในการโอนเนี่ยเจ้าของออกให้ทั้งหมดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะที่จะมาทำแบบทำบ้านอยู่อาศัยนะคะ หรือจะมาทำบ้านสวน หรือว่าจะมาทำธุรกิจร้านค้า ร้านมินิมาร์ทหรือ ธุรกิจต่างๆได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ในชุมชนแล้วก็ไม่ไกลจากถนนสุวรรณศรเส้น 33 เลยนิดเดียวเองนะคะ 120 เมตร ถือว่าทำเลดีมากๆ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวัน แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ